ครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวขอเอาแอป PK xd ก่อนนะครับ โอเค ใครเข้ามากันบ้าง อันนี้ครั้งแรกนะ สตรีมครั้งแรกนะครับ นี่ PK xd ถ้าเกิดว่าไม่ ถ้าเกิดว่าไม่อยากคอมเมนต์แล้วก็ เออ ดูเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่รู้ทันอยู่นะ โอเค ก็ดูย้อนหลังได้นะครับ โอเค มาแล้ว มาบ้านจะรวดลงมาดิ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเปลี่ยนบ้านก่อน เอาบ้านนี้นะครับ บ้านหลังนี้ โอเค นี่นะครับ นี่คือบ้านของผม นี่ อันนี้คือตัวละครของผม ก็คือผมเห็นใน YouTube อ่ะ เขาบอกว่ามันจะอัปเดตอีกอะเป็นหนึ่งอัปเดตไหม ไม่อัปเดต โอเค เดี๋ยวมันก็จะอัปเดตนะครับ โอเค ก็เราก็เล่น PK xd ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือผมจะหาเงินนะครับ คราวที่แล้ว PK xd อี พี หก แต่ตอนนี้ อี พี สิบหก แล้วยูฮู นะครับ โอเค ก็ผมจะหาเงินถึง แปดหมื่น เลยนะครับ พูดจริง ก็คือครบ สิบแปด นาทีเมื่อไหร่ ผมจะบอกนะครับ โอเค เออ น่าจะไม่ถึง สิบแปด นาทีหรอก นะครับ โอเค ไม่มีใครเข้ามาเลย สวัสดีครับ ผมขอเอา เอากระเป๋าได้ไหมครับ ไม่ได้หรอก เอา เอาแต่นี้ได้ไหม ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาไม่เอา โอเค โอเค มา มาหาเงินกันเถอะ อุ้ย เพิ่งกดครับปรากฏ นี่ เฮ้ย มีคนทักทายด้วย สวัสดีแกนุ่ม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะครับ โอเค เราจะแต่งตัวเป็นเจ้านี้นะ โอเค มา อืม ไม่มีใครเข้ามาเลย โอเค ดูย้อนหลังได้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องกัปตันมา ผมจะให้น้องกัปตันมาดู <laughs> รายการนักนะ หมายถึงว่าผมนะ ผมรายการมาก โอเค อุ้ยอุ้ยนะครับ ก็คืออย่าให้เห็นโฆษณาเด็ดขาดในการสตรีมนะครับ โอเค ก็ใน อี พี ห้า อี พี หก อี พี เจ็ด ก็เอ่อถ่ายโฆษณาได้นะ แต่มันถ่ายไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนั้นอะเฮ้ย อะไรล่ะ อ๋อ คลิปครับคลิป ไม่มีอะไรหรอก โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อาหารมาเสิร์ฟครับ โอ้ ขอบคุณมากเลย เออกินเยอะๆนะครับ เดี๋ยวน่าจะได้ไม่ฟ้า เออ ขอบใจมากนะ โอเค นะครับ โอเค ขอไม่ส่งครับ พิซซ่าเหรอ อืมจะชอบนะ โอเค เดี๋ยวเอาหกสิบบาทละกัน นี่นะครับ โอเค โอ้เริ่มเบื่อสกินแล้วสิ โอเคนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเอาเจ้าสดนะไปตรงนี้ ไม่นี้เอาไว้ตรงนี้ โอเค อุ๊ย มีคนแอดมา โอเค มา เดี๋ยวเราขอเป็น เป็นซอมบี้นะครับ ซอมบี้หน้า หน้าไหนดี เฮ้ย เราไปหมาป่าดีกว่า ไปหมาป่าครับ หมาป่า หมาป่ากุมภา นะ โอเค อืม ตอนนี้บ่ายโมงสิบสามนะครับ งั้นผมขอ เอ่อ จบลงใน เอ่อ บ่ายโมงยี่สิบเจ็ดนะ เพราะว่าคลิปนี้มันสั้นจัดอ๋อ ผมขอโทษครับ วันนี้ผมไม่ได้ เออ ไม่ได้หาเงิน แต่คลิปหน้าหาเงินแน่นอน แต่ไม่ใช่สตรีมนะ ถ่ายจริงเลย ถ่ายแบบเป็นอะไรนะ ถ่ายอะไร โอเค เดี๋ยวเราเอาเสื้อนี้แล้วกัน อุ้ย เราไม่เป็นหมาป่าดีกว่า เหนื่อยเราเป็นอะไรอ่ะ โอเค อุ้ย เอาหน้านี้ ตัวทรงผมนะครับ โอเค นี่เอาทรงผมนี้ไหมอ่ะ ไม่ ไม่เอาอ่ะ นะครับ อุ้ย เอาทรงผมแต่ฟอยล์ไหม โอเค เอาทรงผมนี้แล้วกันนะครับ โอเค ต่อไป เอา เอากางเกง อุ้ย จะเยี่ยมอะไรกันนักหนา นะครับ อุ้ย เอากางเกงสีฟ้าไหม ให้กางเกงยีนก็ได้นะ โอเค งั้นผมเอากางเกงสีฟ้าแล้วกันนะครับ ส่วนรองเท้า ไม่ รองเท้ารองเท้านี้ไหม ไม่ รองเท้านี้ก็ได้นะ โอเค เออ ส่วนเจ้ากระเป๋าผมไม่ซื้อนะครับ โอเค เงินตอนนี้ก็ประมาณสองพัน โหพันเจ็ด เค เย้ เย่กี่โมงแล้วสิบห้าแล้วนะครับ จะจบไลฟ์ปีใช่ไม่ใช่จบไลฟ์ปีสองพันยี่สิบสองนะครับ เราจะจบไลฟ์ประมาณบ่ายโมงยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ถามว่าเฮ้ยเนาะทำไมห้องมันเงียบจัง ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ เปล่าครับ มีคนอยู่นะคือพี่ครับ ส่วนพ่อแม่ผมก็ไปทำงานนะครับหมูน้องหมา ไม่ ฉันคิดถึงเก๋เหลือเกิน เอออย่าคิดถึงผมเลย ตอนนั้นอ่ะ พี่ลบ พี่ลบผมทำไม อ๋อ พี่ไม่อยากรบกวนอ่ะ ขอโทษที ไป เก็บใส่กระเป๋าเลยครับ เกม PK xd เป็นเกมมหัศจรรย์จริง เก็บเอาลูกโป่งยัดใส่กระเป๋าได้ โอ้โห ถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงนะ ผมคิดว่าเอาเอาลูกโป่งยัดใส่กระเป๋านะ น่าจะแตกแน่ ถ้าเกิดว่ามีสายนะเออ สิบหกนาทีแล้ว โอเค ครับ อืม เดี๋ยวเราขอเต้นแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ อันนี้ตัวทดลองนะ ตัว ตัวจริงมันอยู่ มัน มันจะออกมาในวันที่สิบห้าพฤศจิกายน โอ้มีน้องหมูก็มา เตรียมตัวเตรียมใจ กินอาหารกับกุมภาได้เลยทุย เตรียมตัวเตรียมใจ เต้นกับกุมภาได้เลย นี่ ทำไม อ่านั่งลงกินแล้วกัน เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวก่อน สิบนาทีแล้วเฮ้ยไม่อยากกินแล้ว <laughs> โอเค นะครับ อันนี้ผมนึกว่าเป็นน้ำโคลานะ แต่จริงๆแล้ว มันคือเอออะไรนะ น้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือเออน้ำมะพร้าวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ แล้วก็เฮ้ย นี่นะ โอเค เดี๋ยวผมขอ เปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ นี่ใครอยากเอ็กก็เอสได้นะครับ ชื่อว่ากุมภาหนึ่งสี่เบอร์โทรสามสองห้าครับ ถ้าเกิดว่าแอดไม่ติดก็ไม่เป็นไร นะครับ โอเค เต้น ต้องเต้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเต้นเป็นท่านี้ท่านี้ท่านี้ อันนี้แล้วกันนะครับ <coughs> โอเค กี่โมงแล้ว โอเค สิบเจ็ดนาทีครับ อีกสิบนาทีเนาะ ยาวๆไปครับ ยาวๆไป นะครับ ยาวๆไปอีกสิบนาที <laughs> อุ้ย นี่ ใส่ฟ้ารองเท้าครับทุกคน <laughs> โอเค อ่าหุ่นยนต์นายอายุกี่ปีละ ผมอายุสองขวบครับ โอเค โอเค ก่อนอื่นนะครับ เออไลฟ์นี้ผมจะพาทัวร์บ้านคิตตี้นะครับ โอเค พาทัวร์บ้านคิตตี้นะ พาชมบ้านคิตตี้ นะครับเนี่ยบ้านคิตตี้แบบนี้เลย โอเคอีกแค่รอก่อนอย่าอย่าพึ่งนะครับจริงๆนี่ครับอันนี้ก็คือห้องดีเจนะครับ และก็ อันนี้ก็คือห้องครัวครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ <coughs> ห้องรับแขกครับ แล้วก็อันนี้ก็คือห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือห้องนั่งแบบนั่งเล่นแบบชิวๆนะครับนี่ใครอยากนั่งตรงนี้ก็นั่งได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครหนาวนะครับก็มามาอยู่ตรงเตาผิงก็ได้นะครับเตาผิงอบอุ่นมากๆเลยจ้า นะครับ ก็ ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสองอย่าลืมถามคิตตี้ด้วยนะครับว่า ว่าเอ่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นสองแล้วคิตตี้ก็จะบอกว่า นี่คือชั้นสองของบ้านของคุณพาโอเคอย่าลืมบอกด้วยนะ สำหรับใครที่ add add ผมอะแล้วก็เจอบ้านคิตตี้อะ พูดร้ายกาจมากเลย อะค่ะ อะค่ะที่ไหนนะครับแล้วก็ โอ้ อีกอีก เอออีกกี่นาทีนะ อีกประมาณ หกอีกประมาณแปดนาทีนะครับไม่ใช่นะนี่คือห้องนอนผมนะครับ ห้องนอนผมก็มุ้งมิ้งนะครับน่ารักน่ารักแบบนี้ โอเคแล้วก็อันนี้โอ้โหติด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  แล้วก็อันนี้ก็คือ ห้องน้ำครับผม ตอนแรกนะผมจะเอาห้องนอนผมไว้ตรงนี้แต่ ผมลืมไงว่าห้องน้ำตรงนี้มันไม่มีอันนี้คือห้องนอนน้องกัปตันครับพูดจริงเลยห้องนอนน้องกัปตันนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ ห้อง ของห้องทำงานครับก็คือ เล่นเกมตรงนี้ได้อันนี้คือที่เรียนที่เล่นเกมที่ทำงานของผมแล้วก็อุ้ยนี่ก็คือของน้องกัปตันก็อันนี้ก็คือของ ของคนที่เพิ่มมาใหม่นะครับ โอเค ของน้องมาของผมก็เพราะว่า น้องใหม่ตอนนี้อายุประมาณหนึ่งขวบครับ อุ้ยลืมลืมรีวิวห้องสุดท้ายโอ้โห อีกอีกเจ็ดนาทีก็จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ ห้องอะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิมแต่มันมีเก้าอี้ลอยนะครับก็ ขึ้นง่ายๆมากครับแล้วก็กระโดดตรงนี้แล้วก็ ให้นั่งได้แล้วเซลฟี่ได้นะครับ เซลฟี่ด้วยนะ โอเคมีคนเข้าบ้านอูบ้านเกนี่ บ้านนายเป็นกระเทยเหรอไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นครับแต่ผมอยากซื้อครับ มีคนว่า โอเค ก็ ก็จะปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยว เราจะปิดไลฟ์แล้วนะ โอเคอืมบรรยากาศนี้เหลือเกิน นะครับ โอ้เยอะเลยโอ้โอ้ แปดร้อยห้าคนเลย ว้าว กด หืมแกไปเสร็จ เฮ้ย ทุกคน ดูสิ ดูผมใส่รองเท้าเก้าสิบเพชร เละดูเท้าของน้องสัตว์เลี้ยงดิโอ้ โอ้โห โอ้โห บ้านหลังนี้ สัตว์สัตว์เลี้ยงขอขึ้นนี้นะ สัตว์เลี้ยงตัวปลอมค่ะ โอ้ยยอดไลค์ เฮ้ยคนเข้าสองคนเลยเหรอ ไม่มีทางหรอก โอเค เดี๋ยวเราต้อง เอาอันนี้ เดี๋ยวเราขอเอาบ้านนี้นะครับ วันนี้ยอดดูไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าผมเป็นผู้ติดตามน้อยที่สุดในโลก โอเค ไปแล้วห้าคนแล้วเย้ดีใจเหลือเกิน โอเค ผมขอปิดไลฟ์ได้ไหม โอเคก็จะปิดไลฟ์แล้วนะ แต่ผมไม่มีอะไรทำนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าไลฟ์นี้สั้นหรือยาวนะครับ ยังไงผมก็ขอ ปิดไลฟ์ไปเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิป เจอใหม่ไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้านะครับ และผมก็จะ stream เกมอะไรก็ไปดูกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye โอ้ย ปิด stream ยังไง ปิดไม่เป็นครับปิดไม่เป็น โอเค เป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ก็อาจจะ เดี๋ยวปิดก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอา เอาอันนี้ เข้าแอปนี้ นะครับ โอเค จะปิด